สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลุงจืดกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่ลุงจืดทำผ่านๆมา เราจะเห็นได้ว่าเวลามาทำงานหรือว่าเวลากลับบ้าน ลุงจืดจะปั่นจักรยานโดยวิธีการเช่าผ่าน WeChat หรือ Alipay นะครับเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่ลุงจืดมีอายุที่ค่อนข้างเยอะ การปั่นจักรยานวันละ2รอบก็คือมาทำงานแล้วก็กลับบ้าน มันค่อนข้างที่จะกินพลังงานค่อนข้างเยอะในแต่ละวัน เก็บแรงไว้เคี้ยวข้าวดีกว่าเนาะเพื่อนๆ ลุงจืดจึงตัดสินใจสั่งซื้อจักรยานไฟฟ้ามา1คัน สั่งซื้อทางออนไลน์มาในราคา 633 หยวน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,800 กว่าบาทแค่นั้นเอง จริงๆมันก็มีหลายสีให้เลือกนะ แต่ว่าลุงจืดเลือกเอาอีเขียวนี่แล้วกัน หลังจากที่เขาเอาอีเขียวมาส่งแล้วนะครับ เราก็ต้องมาปลุกความเป็นช่างในตัวลุงกันหน่อย ใส่เบรก เสียบแจ็คไฟหน้า เสียบแจ็คสายสัญญาณต่างๆ ติดตั้งแบตเตอรี่ งานละเอียดแบบนี้ลุงจืดใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที อีเขียวก็เรียบร้อยพร้อมลุย ที่สำคัญคือไม่มีน็อตเกินมาแม้แต่ตัวเดียว เสียงของลุงจืดอาจจะเพี้ยนๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าโดนไข้หวัดใหญ่เล่นงาน แต่เชื้อไข้หวัดใหญ่ที่นี่แม่งโหด อาการเหมือนโควิดเลย หรืออาจจะเป็นโควิดก็ไม่รู้แหละ เราไม่ได้ตรวจเราก็ไม่รู้เนาะเพื่อนๆ เพราะที่เมืองจีนเนี่ยมันเป็นบ้านของโควิดเลยด้วยซ้ำ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เดี๋ยวลุงจืดจะเอาบรรยากาศการขี่จักรยานไฟฟ้าไปทำงานเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน มาดูวิวทิวทัศน์ของเมืองจีนกันว่าเป็นยังไงบ้าง เมืองนี้มีชื่อว่าเมืองฝอซาน อยู่ห่างจากกวางโจวมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ การขี่จักรยานที่นี่นะฮะก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าเขาจะทำเลนจักรยานไว้บนทางเท้าเลยสำหรับจักรยานและก็จักรยานไฟฟ้าก็ปลอดภัยพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคนจีนนะครับที่เขาชอบความท้าทายกันเขาก็จะลงไปขี่บนถนนใหญ่นะครับปะปนกับรถใหญ่นั่นแหละ แต่สำหรับลุงจืดแล้วก็ไม่เอาดีกว่านะฮะขอขี่บนทางเท้าหรือว่าเลนจักรยานเลยจะดีกว่า อยู่นี่ก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ก็ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญแดดจะอ่อนกว่าบ้านเรานะครับ เพราะว่าอยู่สูงจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาจากบ้านเรา นอกจากแดดจะอ่อนกว่าแล้ว อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของที่นี่ก็จะเย็นกว่าบ้านเราพอสมควรเลย แต่เมืองฝอซานที่ผมอยู่นี้จะไม่มีหิมะนะครับ ถ้าอยากเห็นหิมะจริงๆ ก็ต้องนั่งเครื่องบินไปทางเหนือนะครับ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลย เนื่องจากประเทศจีนนั้นมีขนาดใหญ่มาก ดังนั้นการเดินทางข้ามเมืองหรือข้ามจังหวัด บางครั้งมันอาจจะใช้เวลานานกว่าการที่เราเดินทางจากเชียงรายไปจังหวัดยะลาเลยด้วยซ้ำ ลุงจืดขอฝากคลิปดีๆอีกหลายคลิปเลย เช่น รถยนต์ไฮบริด eHEV PHEV e-Power EREV และ EV ระบบไหนดี ทำงานยังไง แตกต่างกันยังไง ระบบไหนเหมาะกับเรา รวมไปถึงอยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ และคลิปดีๆอีกมากมาย แต่ที่ลิงก์ข้างบนเราจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง แต่ว่ามาชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ กดติดตามกดไลค์ไว้เลยนะครับ เพราะว่าหากมีคลิปดีๆใหม่ๆเข้ามาเราจะได้รู้ก่อนเพื่อน ไม่มีอะไรทำก็มาตามติดชีวิตการทำงานในเมืองจีนของลุงจืดกัน หรือหากใครที่ต้องการแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อยากให้ลุงจืดทำอะไรในเมืองจีนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย นี่แหละเส้นทางเดินทางไปทำงานของลุงจืดในเมืองฝอซานประเทศจีน รับชมกันแบบยาวๆได้เลยนะครับเพื่อนๆ